สวัสดีค่ะ นางสาวนลินทิพย์ คงมณี section ที่ 7 ค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอกิจกรรมที่ 6 ตัวแบบธุรกิจของฉันค่ะ โดยธุรกิจที่เราทำก็จะเป็นคาเฟ่โรงน้ำชาค่ะ โดยจากการตอบแบบสำรวจแบบสอบถามทั้ง 8 ฉบับนะคะ เราสามารถสรุปข้อมูลได้ตาม WH question ดังนี้ค่ะ 1. Who ก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยววัยทำงาน นักรีวิว นักศึกษาและวัยรุ่น นอกจากนี้นะคะก็ยังมีผู้ที่ชื่นชอบในการดื่มชาและของหวาน แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ 2. What ลูกค้าต้องการที่จะซื้อเครื่องดื่มอย่างเช่น ชาใต้ ชาเขียว กาแฟ แล้วก็ขนมต่างๆค่ะ แล้วก็ยังต้องการที่จะซื้อชาสำเร็จรูป ใบชา ขนมหวานท้องถิ่น เพื่อนำเป็นของฝาก แล้วก็ยังต้องการสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยๆ เพื่อสำหรับการถ่ายรูปค่ะ 3. Why ที่ลูกค้าซื้อก็เพราะว่าชื่นชอบในการเที่ยวคาเฟ่ ต้องการสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ส่วนสำหรับนักศึกษานะคะ ก็จะต้องการคาเฟ่เพื่อใช้สำหรับอ่านหนังสือ มีบางรายก็จะซื้อเป็นของฝาก แล้วก็เพื่อถ่ายทำรีวิวและคอนเทนต์ ส่วนมีบางรายที่ทำงานห่างไกลบ้าน แล้วก็คิดถึงอาหาร ขนม แล้วก็ชาที่มาจากบ้านเกิดค่ะ 4. Whom จะมีอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็นักรีวิวทั้งใน Facebook TikTok Instagram และเพื่อนๆ รุ่นพี่ และครอบครัวค่ะ 5. When ก็จะมีช่วงเทศกาลอย่างเช่น ปีใหม่ ตรุษจีน สารทเดือน10 เป็นต้นค่ะ หรือว่าจะเป็นโอกาสพิเศษและวันสำคัญ หรือช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดยาว วันหยุดสุดสัปดาห์ หรือว่าจะเป็นช่วงใกล้สอบ แล้วก็จะมีเมื่อมีการเก็บเงินปลายทางและโปรโมชั่นส่งฟรีค่ะ 6. Where จะมีคาเฟ่หน้าร้านหรือว่าผ่านเพจ Facebook หรือ TikTok ค่ะ 7. How เมื่อทางร้านมีราคาและปริมาณที่สมเหตุสมผล ไม่แพงจนเกินไป นักศึกษาสามารถจับต้องได้ค่ะ แล้วก็จะมีเมื่อทางร้านมีการจัดโปรโมชั่นอย่างเช่น 1 แถม 1 ซื้อสินค้าครบตามราคาที่กำหนดก็จะได้รับส่วนลด หรือการแจกของแถมค่ะ แล้วก็เมื่อมีคูปองส่วนลดและบัตรสะสมแต้มค่ะ ต่อไปจะเป็นการอธิบายความแตกต่างระหว่าง BMC ฉบับใหม่และ BMC ฉบับเก่าค่ะ ในหัวข้อที่ 1 กลุ่มลูกค้าหลักนะคะ ก็จะมีความต่างกันเพียงเล็กน้อย โดยแบบเก่านะคะ ลูกค้าที่เป็นคนในท้องถิ่น มองว่าสามารถหาซื้อได้ง่าย ส่วนแบบใหม่ก็จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นช่วงวัยรุ่นและนักศึกษาค่ะ 2 นะคะ คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ โดยแบบเก่านะคะ มองว่าสามารถจัดคาเฟ่เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ แต่ว่าเราสามารถแก้ไขได้ด้วยการอาจจะจัดเวิร์กช็อปเพิ่มเติม ส่วนแบบใหม่นะคะ มองว่าคาเฟ่เนี่ยสามารถเป็นที่สำหรับอ่านหนังสือ หรือว่าถ่ายรีวิว ถ่ายรูปอย่างนี้ได้ค่ะ 3 ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า เหมือนกันตรงที่มีคาเฟ่หน้าร้าน แล้วก็มีการโปรโมทผ่านทาง Facebook และ TikTok แต่ว่าต่างกันตรงที่ไม่ได้โปรโมทผ่าน YouTube แล้วก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ค่ะ 4. ความสัมพันธ์กับลูกค้า ต่างกันตรงที่ฉบับเก่านะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลให้ลูกค้า หรือว่าจะมีการอธิบายแหล่งที่มา แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับชาและขนมค่ะ 5. แหล่งที่มาของรายได้ เหมือนกันก็คือมีรายได้จากการทั้งขายปลีกและขายส่งที่คาเฟ่หน้าร้าน แล้วก็ผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ 6. กิจกรรมหลัก เหมือนกันก็คือจะมีการทำการตลาดหากลุ่มลูกค้า แล้วก็ทำคอนเทนต์กับสร้างเทรนด์ใหม่ๆค่ะ 7 ทรัพยากรหลัก เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือจะมีทีม เงินทุน เชฟ ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการชงชา ส่วนของพนักงานนะคะ เราก็จะจ้างจากคนในชุมชนค่ะ 8 พันธมิตรหลัก เหมือนกันก็คือจะมีชาวบ้านในชุมชนที่เขาทำขนมโบราณท้องถิ่นค่ะ แล้วก็จะมีตลาดสดของชุมชนที่มีวัตถุดิบ แล้วก็จะมีร้านขายชา ในส่วนของมะพร้าวกะทิแล้วก็ผลไม้อื่นๆนะคะ ก็จะมาจากสวนที่บ้านค่ะ 9 โครงสร้างต้นทุน เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือจะมีต้นทุนในการสร้างร้าน ตกแต่งร้าน แล้วก็ต้นทุนในการทำการตลาดค่ะ ความแตกต่างระหว่าง BFC ฉบับใหม่และฉบับเก่านะคะ ไม่ได้แตกต่างกันมาก โดยส่วนใหญ่นะคะจะสอดคล้องกับหลัก WH question ค่ะ 1 Who แบบเก่านะคะ คนในท้องถิ่นเขามองว่าขนมแล้วก็ชาพวกนี้แบบสามารถหาซื้อได้ง่าย ส่วนแบบใหม่นะคะ ก็จะบวกกลุ่มนักศึกษาแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นค่ะ 2 What โดยแบบฉบับใหม่นะคะ ก็จะมีการซื้อขนมและก็ชาเพื่อเป็นของฝากในช่วงเทศกาลเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ 3 Why โดยฉบับใหม่นะคะ ก็จะมีการเพิ่มเติมตรงที่เป็นสถานที่อ่านหนังสือ และถ่ายรีวิวทำคอนเทนต์ หรือว่าจะเป็นการซื้อเป็นของฝากช่วงเทศกาลหรือว่าเนื่องในโอกาสพิเศษค่ะ 4 Whom จะมีอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็นักรีวิวทั้งใน Facebook TikTok Instagram และเพื่อนๆ รุ่นพี่ และครอบครัวค่ะ 5 When ในฉบับใหม่นะคะ ก็จะมีเมื่อมีโอกาสพิเศษและช่วงใกล้สอบเพิ่มค่ะ 6 Where Where ก็คือจะเหมือนกันตรงที่มีที่คาเฟ่หน้าร้านแล้วก็ผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ 7 How โดยในฉบับใหม่นะคะ ก็จะเพิ่มเติมในส่วนที่เมื่อราคาสมเหตุสมผล ราคาไม่แพงจนเกินไป นักศึกษาสามารถจับต้องได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ